ค่ะดิฉันจตุพรฝาชัยภูมิค่ะ เริ่มเป็นอาการริดสีดวงมาได้หลายปีแล้วค่ะ ประมาณ10 กว่าปี มันทรมานมาก มันมีเนื้องอกโผล่ออกมา แล้วเวลาถ่ายอุจจาระเจ็บปวด ทรมานมากค่ะ มีเลือดไหลออกเป็นหยดเป็นหยดเป็นหยด เลือดสดๆค่ะ ปวดทรมานมาก เป็นมาหลายปี แต่พอได้มาทานสมุนไพรของด็อกเตอร์แล้วตัวนี้แล้ว รู้สึกว่าทานได้ประมาณ1 อาทิตย์ ก็รู้สึกว่าอาการปวด เริ่มหายไปถ่ายปกติ เลือดที่เคยหยดสดๆก็ไม่มี แล้วก็รู้สึกว่าแตกต่างดีขึ้น รู้สึกดีขึ้นค่ะ ค่ะ ทานตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะเริ่มดีขึ้นมา เนื้อที่เคยงอกก็เริ่มหายไปเริ่มไม่มีเริ่มเป็นปกติค่ะ